มาค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้พาทุกคนมากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าทุกคนคืออยากกินข้าวปุ้นซาวแต่ว่าใช้สูตรต้มน้ำปลาร้าเอานะคะ ปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อยากกินแบบนี้ค่ะมื้อนี้พี่น้องได้ ใบมะกอกมาพี่น้องใบมะกอกเป็นหยังคือเป็นจังซี่บัดติ เอาแช่น้ำไว้พี่น้องลืม ล้างผักแล้วเอาแช่ไว้ในทางใต้บัดนี้ลืมมันก็เลยเป็นสีนี่นะคะสงสัยน้ำมันลวก บ่เป็นหยังค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันจ้า ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าโอ้บ่ได้กิน โดนละสูตรนี่ สูตรต้มน้ำปลาร้านี่ อืม น่าอร่อยไหมทุกคน อุ้ย บ่มีบ่มีเครื่องใส่นะพี่น้องบ่มีกุ้งบ่มีหยังใส่มื้อนี้กินแบบ นี่เลย อืม มาเด้อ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 แซ่บๆนำกันค่ะ พร้อมผักเครื่องเคียงเฮาหลากหลาย มาค่ะแซ่บๆนำกันพี่น้อง ผักคันจองหวานๆ อืม อืม ไปค่ะคำใหญ่ๆ อืม คำโตๆ อืม ผักกะหลายแฮงพี่น้อง มีหอดผักขา แซ่บ กินยามใดก็แซ่บข้าวปุ้นซาวนี่ไปค่ะ อืม ผักหลายๆแซ่บ อืม ลองกิน ลองกินใส่กันดูเป็นยังไง จะมากินกับก้อยพี่น้อง แต่ว่ามันลวกละ อืม อืม แซ่บตัวละ คือกินใบบักม่วงนี่ไหม ใบมะกอก ใบมะกอก อืม อืม ผักคันจองลวก กินยามใดก็แซ่บ อืม อืม อร่อยมากทุกคน อืม อืม หอมแขกลูกใหญ่ๆ อืม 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 อร่อยมาก อืม อืม ไปค่ะ อืม อืม เสาปูนเศร้า แซ่บต้องเศร้ากิน ไปค่ะ อืม อืมจับหลายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ